ครู่เดียวนะครับช่วงหน้าดูเรื่องของ digital asset กันบ้างนะครับหลังจากมีกฎหมายออกมานะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับเราท่านเป็นยังไงโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการโอนเงินออกนอกประเทศด้วยนะฮะเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันครับ
ค่ะ
ติดตามรับชมพิธีมอบรางวัล Set Awards 2022 ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าทางด้าน Business Excellence และ Sustainability Excellence 28 ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา 14:30 น.รับชมสดทาง set.or.th/setawards และ Facebook Set Thailand
งานวิ่งที่เส้นทางสวยและสนุกที่สุด MCOT Run กระบี่ 2022 กับเส้นทางวิ่งบนหาดนพรัตน์ธารา และอ่าวนางจังหวัดกระบี่ ประเภทมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร ค่าสมัคร 490 บาท ประเภท fun run 5 กิโลเมตร ค่าสมัคร 390 บาท มาเติมสีสันและความเซ็กซี่ ในประเภท Sporty Bikini Beach Run 3 กิโลเมตร ค่าสมัคร 390 บาท และ VIP 1,000 บาท พบกันวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2565 ณ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ หาดนพรัตน์ธาราจังหวัดกระบี่ สมัครออนไลน์ได้ที่ www.thaisporthub.com หรือที่สถานีวิทยุอสมททั่วภาคใต้ใกล้บ้านคุณ สอบถามเพิ่มเติมโทร 075 623 563 084 051 3383 และ 062 941 5166 และ Facebook Fanpage MCOT Run กระบี่ 2022 โดยศูนย์บริหารวิทยุกระจายเสียงภาคใต้ บริษัทอสมทจำกัดมหาชน
โลกในทุกวันเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง จนบางครั้งคนเราก็ไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือ แต่ไม่ว่าวิกฤตไหนจะผ่านเข้ามา เรายังเชื่อว่าคนไทยสามารถรับมือและผ่านไปได้ ด้วยความเชื่อที่ว่าชีวิตไม่มีคำว่าหยุดนิ่ง มีแต่คำว่าก้าวต่อไปอย่างไม่ท้อถอย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไร เราคือแพลตฟอร์มแห่งโอกาสของการเรียนรู้ที่พร้อมเคียงข้างให้ทุกคนเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เพื่อให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงทุกสถานการณ์
บริษัท